นี่นะฮะ สั่งมีดครัวมา โอเค ไปได้คูปองส่วนลดมานะครับ ก็เลย ได้คูปองส่วนลดมาก็เลยสั่งมีดทำครัวมาใหม่ฮะ นะฮะ ก็เลยสั่งได้คูปองส่วนลดมาครับ ก็เลยลองสั่งมีดตัวนี้มาดู เห็นมัน ราคาถูกดีนะครับ เซตหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทเองนะ ฟูอย่ามากวน ฟู โบโจเอ้ยนี่แทงตูดมึงเลยนี่ นี่ฮะ <coughs> อ่ะฮะ มีดเซมเดี๋ยวมาดูมีดเดี๋ยวมาดูมีดทำครัวเซตนี้เดี๋ยวมาดูมีดเซตโอ้ปล่อยไว้ปล่อย เดี๋ยวมาดูมีดทำครัวเซตนี้กันนะครับผมสั่งมาเพราะว่าเห็นราคามันถูกดีฮะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในนี่เห็นไหม มีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คืออะไรวะ นี่คืออะไรวะนะ ฮะ เข้าไปทำอะไรมัน นี่นะฮะดู เมื่อเราสั่งมานะครับ โหไม่ ฟูฟู เอาแล้วลงไปห่วย ลงไปเลยทั้งฟูทั้งมีดทั้งอะไรทั้ง ทุกตัวนี่เอาไป เอาไปเลยเล่นไปเล่นเลยอ่ะอ่ะลูกอ่ะไปเล่นอ่ะ นี่นะครับเป็นมีดทำเป็นมีดทำครัวแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันข้างในมันจะมี นี่นะครับเมื่อเราสั่งมานะมันจะมีอยู่ มีมีดอยู่สี่ด้ามนะครับแล้วก็มีกรรไกร อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ ออกไปนะ อืม
วันที่ยี่สิบสี่คือพรุ่งนี้
ไปก่อนลูกไป
กินเลี้ยงปิด มีขนมมีลูกชิ้น
นี่นะครับ ก็จะมีมีดอยู่สี่ด้ามนะครับ เดี๋ยวดู
ท้ายเลี้ยง
ตัวมีดนี้คมนะครับ
ผมรู้การยาวสองค่ะ นักเรียน
เป็นตัวมีดนี้ตรงปกนะครับลายทุกอย่างตรงปกมาเลยนะครับ
ขนมมาเพิ่มได้ค่ะ ยี่สิบห้ามีนา
ก็เปิดเข้ามาข้างในนะครับ จะมีมีดอยู่สามสี่ด้ามนะ
ผมบอกแล้วว่าเกียรติบัตร
นี่นะครับ มีมีดอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นด้ามใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นด้ามใหญ่ลายตรงปกนะครับ สวยงาม คมกริบเลยนะฮะ เฮ้ย มีดมันสวยฮะ มีดสวยครับ ใครที่จะสั่งผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ โอ้โห ราคาร้อยกว่าบาทเขาขายกันได้ยังไงเนี่ย โอ้ ดูดิครับ คมกริบเลยนะฮะ แล้วตัวเหล็กเนี่ย
คืนให้ครบด้วยค่ะ
ด้ามอย่างสวยฮะ
ทุกเล่ม
นี่นะครับ นี่นะ โอ้โห หนานะครับ ความหนาอยู่ตรงนี้ ด้ามหนาพอสมควรนะครับ ใช้งานเหมาะเลยนะครับ ในการหั่นหมูหั่น หั่นหมูหั่นเนื้อหั่นผักนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ทั้งเซตนี้เลยเนี่ย เขาขายกันได้ยังไงผมก็ไม่รู้ แต่ว่า ผมกดมาได้แค่ในราคาร้อยกว่าบาทเองฮะ เนี่ย มีดสี่ด้ามครับ กรรไกรหนึ่งอัน แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรเนี่ย เขาไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย เขาขายราคาร้อยกว่าบาทครับ แล้วตัวมีดอ่ะ แต่ละด้ามเนี่ยไม่ใช่เบาๆฮะ ดูความหนาของมีดนะครับ ด้ามใหญ่นี่จะหนากว่าด้ามนี้นะครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่า ตัวนี้หนากว่านะครับ ตัวนี้จะหนากว่านะครับ ตัวนี้จะ บาง ก็ตัวนี้จะหนาประมาณนี้นะครับ ความหนา ความคมเนี่ยโอ้โห แตะไม่ได้ฮะ นี่นะครับ เหมาะหมดเลย เหมาะเลยนะครับ สำหรับไว้ทำครัวเนาะ มีดเซตนี้ ราคาร้อยกว่าบาทครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับตัวนี้ แล้วก็ได้ลายตามที่เขารีวิวด้วยนะครับ